เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากความอยากรู้ แต่เริ่มจากบาทฐานแห่งการฝึกของผู้เล่า ผู้ซึ่งในโลกมนุษย์อาจเป็นเพียงคนธรรมดา แต่ในโลกทิพย์ถูกเรียกขานในนาม ขุนศึกนาคเขียว ชื่อนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความขลังหรือสร้างภาพลักษณ์ หากแต่เป็นรหัสประจันหน้าที่ของผู้ที่ทำงานอยู่ในแนวสืบสัจธรรม โดยไม่เปิดเผยตัวตน ไม่ตั้งตนเป็นครู และไม่รับอามิสใด ๆ ทั้งสิ้น หน้าที่มีเพียงอย่างเดียวคือ การใช้จิตที่ฝึกจนมั่นคงแล้ว เข้าไปตรวจสอบความจริงของกฎธรรมชาติ ในมิติที่มนุษย์ทั่วไปไม่อาจเข้าถึงได้ การสืบคดีทิพย์ในแฟ้มนี้ เริ่มต้นจากสภาวะจิตที่ตั้งมั่นอยู่บน บาทฐานแห่งฌานสี่หรือจตุตถฌาน จิตในขณะนั้นนิ่งสนิทดุจศิลา ลมหายใจหยาบดับไป เหลือเพียงดวงจิตที่ตั้งมั่น สว่างจ้าและใสสะอาด สภาวะนี้เรียกว่า อาโลกสัญญา เป็นแสงสว่างที่ไม่แสบตา ไม่ร้อน แต่มีความนวล ประณีต และต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาตามตำราแล้ว สภาวะนี้ตรงกับการทำจิตให้เป็นประภัสสรซึ่งเป็นฐานสำคัญของการเจริญญาณทัสนะ หากจิตไม่ถึงระดับนี้กำลังจะไม่เพียงพอในการฝ่ามวลสารทิพย์ที่หนาแน่นของกามภพชั้นล่างได้ และการเห็นทั้งหมดจะกลายเป็นเพียงมโนภาพ ไม่ใช่การเข้าถึงจริง เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ผู้เล่าพบข้อสังเกตสำคัญอย่างหนึ่งจากการปฏิบัติ คือหากอธิษฐานแล้ว ปล่อยให้จิตหยุดนิ่งอยู่เฉยๆ ภาพจะไม่ปรากฏ จิตจะเสวยความสงบอย่างเดียวและไม่ทำงาน ผู้เล่าจึงใช้เทคนิคที่เรียกว่า สั่งเดินจิต หรือ Active Insight เป็นการเคลื่อนพลังงานจากความนิ่งไปสู่การใช้งานจริง เป็นการสั่งให้จิตออกจากสภาวะแช่ และเริ่มปฏิสัมพันธ์กับมิติอื่น เมื่อทำเช่นนั้น ภาพและสภาวะต่างๆ จึงเริ่มผุดขึ้นมาเป็นลำดับ ไม่ใช่แบบฉับพลัน แต่ค่อยๆ เปิดเผยตัวเองอย่างเป็นระบบ ทันทีที่จิตเคลื่อนตัว สิ่งแรกที่รับรู้ได้คือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ผู้เล่าพบว่าตนเองกำลังเคลื่อนผ่านอุโมงค์หินขนาดใหญ่ที่มืดสลัว ผนังอุโมงค์หนาและหยาบ ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับอยู่ตลอดการเคลื่อนที่ สิ่งที่เด่นชัดที่สุดคือกลิ่น กลิ่นอับ ตึ หนา และทึบ เป็นกลิ่นที่ไม่ต้องใช้ความคิดตีความ จิตรับรู้ได้ทันทีว่า นี่คือกลิ่นเฉพาะของแดนยมโลก การรับรู้กลิ่นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะเมื่อวิเคราะห์ตามหลักอภิธรรม นี่คือการรับรู้ผ่านสัมผัสทิพย์ยืนยันว่าจิตไม่ได้ลอยหรือมโน แต่เป็นการเคลื่อนกายทิพย์เข้าไปสัมผัสมวลสารในมิตินั้นจริง กลิ่นอับคือพลังงานหนาแน่นของกามภพชั้นล่าง ที่อัดแน่นด้วยสัญญาอกุศลจำนวนมหาศาล เมื่อการเคลื่อนที่สิ้นสุดลง ผู้เล่าพบว่าตนเองยืนอยู่ในโถงหินขนาดใหญ่ ใจกลางโถงมีบัลลังก์หินสีดำตั้งตระหง่าน และบนบัลลังก์นั้นคือผู้ที่ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัว นั่นคือพญายมราชในภาคที่น่าเกรงขามที่สุด รูปลักษณ์ที่ปรากฏคือกายสีแดงสด ร่างกายล่ำสันกำยำดุจขุนศึก ไม่สวมเสื้อ แต่ประดับด้วยเครื่องทองลวดลายละเอียด มงกุฎทองคำตั้งสง่า และรองเท้าทองปลายงอนแบบกษัตริย์โบราณ วางเท้าอย่างมั่นคง ข้างกายมีไม้เท้าหัวกะโหลกสีดำวางเคียงอยู่โดยไม่ต้องจับถือ เมื่อพิจารณาเทียบกับตำราแล้ว รูปลักษณ์นี้ตรงกับสภาวะ เทวบุตรพญายมอย่างสมบูรณ์ กายสีแดงคือ ภาคเสวยอำนาจแห่งเตโชธาตุแสดงถึงพลังในการควบคุมและพิพากษา เครื่องทองทองและรองเท้าปลายงอน เป็นสัญลักษณ์ของราชาแห่งเทพเจ้า ไม่ใช่เพียงผู้คุมกฎ แต่เป็นผู้พิพากษาสูงสุด ไม้เท้าหัวกะโหลกนั้นคือพญายมทันทะ หนึ่งในศาสตราวุธที่ร้ายแรงที่สุดในภพภูมิ เป็นอาวุธที่ไม่จำเป็นต้องใช้งานบ่อย เพราะอำนาจของมันอยู่ที่มีอยู่ ไม่ใช่การฟาดฟัน พญายมราชพยักหน้ารับการกราบของผู้เล่า และกล่าวโอวาทสั้นๆว่า ให้เพียรฝึกฝน มีเวลาจะไปกำกับให้ จากนั้นท่านจึงเปิดเผยกลไกสำคัญที่สุดของยมโลก นั่นคือจอกรรม ท่านกล่าวอย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้ใช้บัญชีลูก ใช้กรรมที่ฉายมาจากจิต แล้วผนังหินด้านหนึ่งของโถงก็ปรากฏภาพขึ้นมา เป็นจอสี่เหลี่ยมเหมือนโปรเจคเตอร์ ภาพที่ฉายไม่ใช่ภาพจากภายนอก แต่เป็นภาพที่ถูกดึงออกมาจากสัญญาในจิตของนักโทษเอง ทุกเจตนา ทุกการกระทำทุกความคิด ถูกฉายออกมาอย่างซื่อตรง ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการลบ และไม่มีข้อแก้ตัว ผู้เล่าเห็นตาที่สามสีดำสนิทกลางหน้าผากของพญายมราชทำหน้าที่ซูมและส่องพิกัดกรรม ตานี้ไม่ใช่เพียงอวัยวะรับรู้ แต่เป็นอาวุธ ในตำราเรียกว่านายนาวุธ ใช้กระชากข้อมูลจากจิตมาแสดงผลอย่างเที่ยงตรงยิ่งกว่าบัญชีกระดาษในอุปมาโบราณ ตานี้ยังสามารถเผาผลาญสัตว์นรกได้ครั้งละมหาศาล โดยไม่ต้องอาศัยอารมณ์โกรธ หรือความสะใจใด ๆ ด้านข้างโถงพิพากษา มีปล่องมิติที่มีเปลวไฟลุกโชน เป็นช่องเชื่อมต่อไปยังนรกขุมต่างๆ ผู้เล่าเห็นเจ้าหน้าที่หิ้วนักโทษเข้าไปในปล่องที่มีป้ายระบุว่า สัญชีวะ ภายในนรกนั้น สัตว์นรกถูกทรมานตามกรรมที่เคยก่อ เช่น ผู้ที่ฆ่าปลาจะถูกมีดสับคอขาดกระเด็น จากนั้นนายนิรยาบาลจะเอาน้ำสีเขียวสาดใส่ ร่างกายทิพย์จะฟื้นคืนสภาพเดิม เพื่อรับการทรมานซ้ำอีกครั้ง วิเคราะห์ตามหลักอภิธรรมแล้ว นี่คือนรกขุมที่หนึ่งสัญชีวะนรก สัญชีวะหมายถึงการคืนชีพ น้ำสีเขียวคือลมกรรมที่ทำให้กายทิพย์กลับคืนรูปเพื่อผลกรรมดำเนินต่ออย่างครบถ้วน
ก่อนที่ภาพทั้งหมดจะจางหายไป พญายมราชได้เผยสภาวะที่แท้จริงของท่านเพื่อคลายความสงสัย ท่านคือมหาพรหมชั้นอนาคามี ผู้สถิตอยู่ในชั้นอกนิฏฐาแห่งสุทธาวาสภูมิ ท่านกล่าวว่าทำงานตรงนี้มันก็ต้องน่าเกรงขาม เดี๋ยวเจอกันข้างบน ไปบ่อยๆ คำพูดนี้ไม่ได้เป็นการโอ้อวด แต่เป็นการบอกหน้าที่ พญายมราชในความเป็นจริงคือพรหมผู้ทรงธรรมระดับพระอริยบุคคล การเรียกผู้เล่าขึ้นไปพบบ่อยๆ ในอกนิฏฐาภูมิ คือการเรียกไปเพื่อรับการปรับจิต ฟอกสัญญา และรับวิชาเพื่อกลับมาทำหน้าที่นักสืบธรรมในโลกมนุษย์ต่อไป ทั้งหมดนี้ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่การข่มขวัญ และไม่ใช่การอวดอ้างประสบการณ์ แต่เป็นบันทึกการทำงานตามหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมนิรนามคนหนึ่ง กฎแห่งกรรมไม่ต้องการพยาน และนรกไม่ต้องการคำสารภาพ เพราะจิตของแต่ละคนคือหลักฐานที่ซื่อตรงที่สุด ฝึกอย่างไร บอกอย่างนั้น แฟ้มคดีนักสืบธรรม EP 1 จึงถูกบันทึกไว้เพียงเท่านี้